สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ มีชื่อว่า Kokobot นะครับ ก็เป็นการสะสมคะแนนนะครับ เพื่อแลกเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ยก็หาคะแนนง่ายๆนะครับ ก็กดไปมันก็จะมีให้เลือกนะครับเลือกขนส่งแล้วก็เลือกพวกรถพวกอะไรไปนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการแลกคะแนนนะครับ มีถอนเข้า True Money Wallet นะ ใช้คะแนนอยู่ที่ 42,000 นะครับผมตีไปเลือกกลมๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมแลก วันที่ 25 นะครับ แต่ว่ามันมีการผิดพลาดนะ แต่ว่าผมแลกวันที่ 29 นะครับ ก็ สำเร็จนะ มาคือแจ้งมาวันนี้นะครับ วันที่ 2 นะก็ ใช้เวลา 3 วันนิดๆนะครับก็ตามนี้ มันก็จะมีข้อความเข้ามานะครับ มันบอกว่าแลกสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของเมลนะครับ แล้วก็ไปกดเติม มันจะมีลิงก์ให้มานะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเติมนะครับ กดเบอร์ wallet ของเราลงไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่เนี่ย โอเค กดไป ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเติมเนี่ยใช้ระยะเวลา 1-3 นาทีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เข้าเรียบร้อยนะ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ แล้วก็เข้าดู wallet ของเรา เงินเพิ่มมา 100 บาทนะครับ เติมไปวันที่ 2 ธันวานะครับ เวลา 12:48 นาทีก็ตามนี้นะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของการหาคะแนนเราก็มาดูต่อนะครับ เราก็ดูเครื่องหมายนะ ก็มีตัวขี้รูปดินสอนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นผลไม้แล้วก็เลือกไปนะครับ พิมพ์ลงไปพูดผิด ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ทีละ 25 คะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยเลือกรูปสัตว์เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อ เครื่องบินนะครับ แล้วก็พิมพ์ไป ก็แค่นี้เลยนะครับ ในส่วนของอีกอันนึงมันก็จะเป็น คะแนนสะสมตรงนี้นะครับ คือเราจะได้ 10% ของที่เราทำนะครับ อันนี้เนี่ยได้ทีละ 25 คะแนน เราจะได้ 10% ก็คือ 2.5 คะแนนนะครับ มารวมกันตรงนี้ มันก็จะดูแต่ละวันเนี่ยเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ เราก็สังเกตจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ 200 คะแนนนะครับดูจากตรงไหน ก็จากตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยได้ 10% นะครับ แปลว่า 100% ของผมเนี่ยก็คือ 200 คะแนน ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ดูง่ายๆเลย ก็สะสมคะแนนไปเรื่อย ในส่วนของอื่นๆก็มีให้ทำนะครับ จะเป็นพวกแบบสอบถามนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ ผมทำเฉพาะ 25 คะแนนนะครับ ก็สะสมเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็ได้ 1,000 กว่าคะแนนนะครับ ก็ได้วันละเฉลี่ยก็คือวันละ 3 บาทกว่านะ ก็ประมาณนี้ เราก็สามารถนำไปถอนได้นะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เราจะได้ 10% ของเพื่อนนะครับ คะแนนสูงสุดของเพื่อนที่เราจะทำได้ก็คือ 10,000 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเพื่อนๆที่กรอกรับของเราเนี่ยก็จะ 100 คะแนนนะครับ ผมก็จะได้ 100 คะแนนก็ตามนี้เลย การถอนก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็มีให้เลือกนะ มีพวก Lotus พวก Grab แล้วก็ Lazada นะครับTrue Wallet เนี่ยก็ 100 นะครับ ก็ตามนี้แต่ว่าใช้คะแนนอาจจะมากกว่าเพื่อนนะครับ ตัวอื่นใช้ประมาณ 40,000 คะแนน ตัวนี้เนี่ยใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 42,000 คะแนน แต่ว่าก็จ่ายจริงนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ผมก็สะสมคะแนนใหม่ไปเรื่อยนะครับ ก็เป็นการสะสมคะแนนสะสมเงินไปเรื่อยนะครับ ก็เฉลี่ยวันละ 3 บาท 100 บาทเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาก็คือ 1 เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ผมคิดไว้นะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ